วันนี้วันเสาร์ แล้วมันก็หมายความได้อย่างเดียวนั่นก็คือ วันทำความสะอาดบ้านไงล่ะ หมอนอิงพวกนี้น่าจะต้องฟูหน่อยนะ ฝุ่นมาจากไหนนักหนาเนี่ย ข้อความวิกกี้ ฉันไม่มีทางพลาดปาร์ตี้เธอเด็ดขาด เฮ้ย ทำไมฉันดูเยินขนาดนี้เนี่ย นี่ฉันควรเรียกช่างทำผมมาดีไหมนะเนี่ย อยากมีทรงผมน่ารักน่ารักไปปาร์ตี้บ้างอะ แต่บางทีฉันก็อาจทำเองได้ งั้นเรามาเริ่มทำผมไปปาร์ตี้กันเลย อุ๊ปส์ อย่าฉีดน้ำมากเกินไป ตอนนี้ให้เชือกนี้ร่ายมนต์ได้เลย เริ่มจากใช้ยางรัดที่ด้านหนึ่งก่อน จากนั้นให้มัดเป็นเกลียวที่อีกข้าง มัดลงไปจนสุดปลายผม และเมื่อเสร็จแล้ว ตลบมันขึ้นมาแล้วม้วนเป็นก้นหอย ที่ปลายผ้าจะช่วยมัดให้มันอยู่กับที่ได้ ดูสิอย่างกับ cinnamon roll เลย ระหว่างรอคุณสามารถทำงานบ้านไปด้วยได้ ฟิว ทำความสะอาดนี่เหนื่อยจริงๆเลย โอ้ ดูเหมือนผมฉันจะได้ที่แล้วนะ ไหนดูซิว่าเทคนิคนี้ work ไหม เกือบเสร็จแล้ว โดยไม่ต้องใช้ความร้อน เบลล่าก็สามารถทำลอนผมสุด perfect ได้ สวยใช่ไหมล่ะ รอก่อนเหอะทุกคนในงานต้องทึ่งแน่ แล้วอย่าลืมเปลี่ยนชุดด้วยล่ะ เลิศมากแม่ ว้าว รอยสักเล็กๆนี่เจ๋งสุดๆเลย คิดว่าฉันจะลองมั่งได้ไหม แต่ฉันยังอายุไม่ครบ18เลยอ่ะ ต้องขออนุญาตก่อน แม่คะ ขอร้องแล้วนะคะ ให้หนูสักแบบนี้ได้ไหม นะคะ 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 อะไรนะ ไม่ ยังไงก็ไม่ แม่ไม่เล่นด้วยเลย ฉันจะทำขึ้นมาเองก็แล้วกัน เดี๋ยว ฉันมีไอเดียแหละ และจะทำให้แม่โมโหด้วย วาดรูปบนผิวด้วยปากกา marker โซเฟียเลือกรูปหัวใจ โรยแป้งเด็กลงไปด้านบน เราเช็ดให้สะอาดก่อนจะฉีดสเปรย์ใส่ผมลงไป มาดูกัน ดูน่าทึ่งจัง อยากดูอะไรฮาๆไหม มาดูนี่สิคะแม่ ลูกต้องถูกกักบริเวณตลอดชาติ แต่นี่แค่ของปลอมนะคะ สาบานได้ โอ้ สาวๆนี่เหลือเกินจริงๆ
เวลาไล่ดูวิดีโอออนไลน์ ก็คงไม่พ้นที่จะดูเรื่องความสวยความงาม โอ้ดูผมผู้หญิงคนนี้สิ เก๋เป็นบ้าเลย ฉันก็อยากทำผมสีแดงมาตลอดเลย งั้นทำมันวันนี้เลยแล้วกัน แต่ฉันมีแค่สีทาเล็บ ไม่อะไม่น่าจะ work แต่ว่าลิปสติกนี้ก็สีสวยดีนะ ถ้าได้สีนี้เป็นสีผมแล้วก็ต้องแจ่มแน่ๆ งั้นเริ่มทดลองที่ช่อนี้ก่อนดีกว่า มันเป็นสีชมพูหรือยังนะ โอ้โห สวยมากเลย แล้วก็ใช้หวีแปรงให้ทั่วเพื่อเกลี่ยให้สีเนียนเสมอกัน โอเค ได้เวลาดูผลลัพธ์แล้ว ว้าว มันดูดีกว่าที่ฉันคิดไว้ซะอีก คงต้องออกไปโชว์เพื่อนๆหน่อยแล้ว โอ้ มาหาแม่มาลูก เบลล่า ดูสีผมใหม่ฉันสิ ทีนี้ร้านทำผมก็ไม่จำเป็นแล้วว่าไหม
เมื่อพูดถึงไนท์คลับที่ร้อนแรงที่สุด คุณก็ต้องแต่งตัวให้ perfect ที่สุดถ้าคิดจะเข้าไป และวิกกี้ผ่านการทดสอบนี้ได้อย่างชัดเจน ในทางกลับกันเบลล่ากลับเข้าไปง่ายๆไม่ได้เลย ว้าวคุณแต่งตัวได้ธรรมดาเกินกว่าจะเข้าไปร่วมงานเก๋ไก๋นี้ได้ ขอร้องเลยให้ฉันเข้าไปเถอะเพื่อนฉันทุกคนอยู่ในนั้นปะโถคนเฝ้าประตูคนนี้เข้มงวดชะมัดเลย แย่แล้วเบลล่าอย่าเพิ่งร้องไห้ บางทีเธออาจจะกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก็ได้นี่ แต่เดี๋ยวก่อนนะคำตอบมันนั่งอยู่บนหัวของฉันมาโดยตลอดเลยสำหรับครั้งนี้คุณจะต้องมีชุดชั้นในเกาะอกที่ไม่มีสายรัด แล้วก็กางเกงยีนสักตัวหนึ่งนำผ้าพันคอของคุณมาพับครึ่ง และผูกรอบเอวส่วนที่เล็กที่สุดของเรา ดึงมุมที่ห้อยขึ้นมาและสอดมันไว้กับที่สวมใส่บนคอของคุณ และเพื่อให้มันอยู่กับที่ ติดเข็มกลัดตกแต่งหรือแปะไว้ด้านบนแบบนี้ โอ้นั่นเป็นทางเลือกที่ดีมาก ว้าวเบลล่า ดูเหมือนเป็นอีกคนนึงไปเลยนะตอนเนี้ย ทีนี้ก็เข้าไปในคลับนั่นสิแม่สาว โอ้ นี่ดาราเซเลบอะไรหรือเปล่าเนี่ย คุณผู้หญิงเชิญเข้าด้านในเลยครับ มันต้องแบบนี้สิถึงจะใช่เลย
ว่าไงวิกกี้ ไงไมอา โว้วนั่นเธอไปเจาะปากมาหรอ โอ้ ไอเนี่ยนะหรอ ที่จริงก็ไม่ได้เจ็บอย่างที่คนคิดกันหรอกนะ ที่ต้องมีก็แค่แม็กเย็บกระดาษที่ปลอดภัยซะหน่อยอย่างอันนี้ ไม่ต้องกังวล เธอไม่ได้จะเย็บปากตัวเองหรอก ใช้ด้านปลายที่เย็บกระดาษหรือเครื่องงัดลวดเย็บดึงแม็กที่คุณมีอยู่แถวๆนั้นออกมา คราวนี้ให้หาของรูปร่างกลมๆที่คุณสามารถใช้กดให้เหล็กโค้งไปตามรูปทรงของมันได้ นั่นแหละโอเควิกกี้ วันนี้เธออยากเจาะตรงไหนดี ฉันสงสัยมาตลอดเลยว่าถ้าฉันเจาะจมูกแล้วจะดูเป็นยังไง เห็นไหม แค่ติดลวดเย็บกระดาษไว้บนผิว ไม่ต้องเจาะรูถาวรตรงไหนเลย ปล่อยผมและให้ความเป็นสาววายร้ายในตัวฉันได้ออกมา ฉันรักเจ้าสิ่งนี้จัง เอาละสาวๆ มาโพสท่ากัน
เคยสงสัยไหมว่าคุณจะดูเป็นยังไงถ้าม้วนผมหยิกลอนเล็ก จะทำให้ผมดูเป็นอย่างนี้ได้ยังไงนะ เอาล่ะ ไม่มีเวลาไหนจะดีไปกว่าตอนนี้แล้วในการลองทำลุคนี้ดู ฉันแค่จะใช้ที่หนีบผมแล้วก็ม้วนผมแบบนี้ เฮ้ย มันไม่ work เลย โอ้ เฮ้ย ฉันขอใช้กระจกนี้ด้วยนะ ถ้าเธอไม่ว่าอะไร เฮ้ย จะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอยืมดินสอเขียนตานั่นแป๊บนึงอะผมหยิกจ๋าฉันมาแล้ว แค่ม้วนผมหนึ่งช่อรอบดินสอแบบนี้ เราใช้มือข้างที่ว่างกดที่หนีบผมตรงผมที่ม้วนไว้รอบดินสอ ว้าว ดูนี่สิผมหยิกของจริง แค่ไม่นานคุณก็ทำให้ผมหยิกทั้งหัวได้แล้ว ว้าว ผมเธอดูเจ๋งมากเลยโซเฟีย โอ้นี่ฉันคืนดินสอเธอนะล่ะนะ ว้าวโซเฟีย เธอทำผมได้เหมือนในรูปเป๊ะเลย และตอนนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาก็ได้เวลาเซลฟี่แล้ว เป็นอีกวันที่ต้องทำสวย ถึงต้องใช้เวลาหน่อย แต่การเตรียมตัวก็เป็นอะไรที่คุณสามารถผ่อนคลายได้ วิกกี้ เธอได้เดรสชุดนี้มาจากไหนอะแต่ว่าน่าจะทำอะไรกับผมเธอสักหน่อยนะ มันดูลีบไปหน่อยนะเธอว่าไหม อะไรนะ ฉันว่าผมฉันวันนี้ก็โอเคแล้วนะ งั้นเธอลองดูเองสิ โอ้ไม่ ผมฉันลีบแบนติดหนังหัวเลย อยากให้มันมี volume บ้างอะขอยืมกิ๊บหน่อย บางทีมันอาจแก้ปัญหาของฉันได้ หนีบกิ๊บไปแบบนี้ แล้วใช้สเปรย์ฉีดผม แล้วแค่ดึงกิ๊บออกก็เรียบร้อย ใช้มีดจัดแต่งให้เข้าทรงนิดหน่อย ผมคุณก็จะมี volume เหมือนสั่งได้ แค่ใช้สเปรย์นิดเดียวก็ดูต่างจากเดิมเป็นกอง เทคนิคนี้เฟี้ยวมากวิก โอ้ ต้องไปแล้ว ไหนดูซิฉันจะเพิ่ม volume ได้แค่ไหนบ้าง แบบนี้แหละ อู้ดูเหมือนคืนนี้จะมีปาร์ตี้นะ และปาร์ตี้เนี่ยก็ให้เราเมาส์กับเพื่อนได้สนุกเลยล่ะ แต่ถ้าให้เตือนแล้วก็อย่าเพิ่งสำลักน้ำก่อนที่เพื่อนจะเล่นมุกตลกสุดฮาให้ฟังสิ พระเจ้าช่วย ฉันขอโทษนะวิกกี้ ไม่เป็นไร ฉันแค่ต้องไปห้องน้ำให้ไวเลยอะถ้าคุณเคยเป็นเหยื่อที่ถูกเพื่อนสำลักและพ่นน้ำใส่ ไม่ต้องโวยวายไป แค่ต้องคิดนอกกรอบสักหน่อย หากคุณมีกางเกงที่คล้ายๆแบบนี้ ถอดรองเท้าข้างหนึ่งออกและนำขาใส่ลงไปในข้างเดียวกับขาอีกข้างที่อยู่ในกางเกง ระวังล้มนะ จากนั้นดึงส่วนเอวขึ้นมาเป็นส่วนอกแทน แล้วขากางเกงอีกข้างที่เหลือล่ะ ง่ายๆ สอดแขนเข้าไปข้างในเลย ทีนี้คุณก็ดูทั้งเท่แล้วก็หรูหราไปพร้อมกันแล้ว ใช่ ไม่มีใครจำได้แน่ๆ ว่าคุณเคยใส่เสื้อผ้าที่มีรอยเลอะเมื่อคุณกลับเข้ามาในงานปาร์ตี้อีกครั้ง โอ้ นี่เธอไปซื้อเสื้อผ้ามาเหรอ ดูดีสุดๆเลย เดี๋ยวนะ นี่มันกางเกงเธอใช่ไหม เก็บเอาไว้เป็นความลับเล็กๆนะ เอาล่ะ มาชนแก้วให้กับอุบัติเหตุที่ไม่ได้ตั้งใจกันหน่อย ชน